เนี่ยครับพี่น้องเห็นบ่ครับข้างหน้าผมนะนะครับตรงนี้ กับหมองนี้เนาะครับเป็นที่เห็นเป็นแดงๆครับ เพลี้ยไฟไรแดงนี่ครับพี่น้อง ในระยะเวลาแค่บ่ถึง บ่ถึงสามมื้อเนาะครับประมาณสองสามมื้อนี่แหละครับ จากมื้อที่ผมเบิ่งมื้อแรก บ่ทันได้เห็น นะครับบ่ทันได้เห็นหลายปานนี้เนาะครับมื้อนี้ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับใบเริ่มหยิกเริ่มงอเข้าไปแล้วเนาะครับ เลี้ยวอีหลีครับพี่น้องเลี้ยวอีหลีนะครับภายในเวลาสามมื้อนี่มันสิไปหมดเลยเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆกันครับ เนี่ยครับ มาเบิ่งใกล้ๆนี่ เห็นเห็นกันเลยครับ ไปเริ่มหยิกเริ่มงอเริ่มเปลี่ยนบ่มีสีเขียวแล้วครับเพราะว่าเพิ่นดูดน้ำไปหมด อ่าเบิดน้ำไปหมดแล้วนะครับมันก็ มักสิลงกับ ดินสภาพดินที่แห้งแล้งเนาะครับ จากเดือนที่แล้วเขียวงามๆเนาะครับมึง เริ่มเริ่มสิไปหมดป่าแล้วเนาะครับ เริ่มสิไปหมดป่าแล้ว <coughs> นี่ ใบก็เริ่มร่วนเริ่มร่วงไปแล้วเนาะครับ ยิ่งช่วงนี้บ่มีฝนเนาะครับมีกะ เบิ่งอากาศก็ครึมๆมาหลายมื้อแล้วก็สิตกก็บ่ตกเนาะครับ ถ้าตกมาก็คงสิดีหลายเติบอยู่พี่น้องเพราะว่า ก็สิได้ล้างพวกเพลี้ยพวกหยังกันนี่เนาะครับ มันสำปะหลังเฮาได้น้ำได้หยัง ก็คือสิต่อยอดได้เนาะครับ ก็คือลักษณะนี้ก็คือว่า บ่มียาอิหยังสิเอาอยู่แล้วนะครับพี่น้อง ยาที่สิเอาอยู่อีหลีก็คือน้ำล่ะครับ น้ำถ้ามีน้ำถ้ามีระบบน้ำหยดน้ำหยังก็คงสิบ่เป็นเนาะครับ อีกอย่างก็ขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของมันนำเนาะครับ ถ้ามันพันธุ์ใดที่มีภูมิต้านทาน ดีๆเนาะครับ แล้วก็ เจริญเติบโตได้ดีได้งามก็สิบ่เป็นโรคบ่เป็นหยังเนาะครับ จังซี้นะครับเห็นบ่ จุ่มนั้นบ่เป็นนี่ครับจุ่มนั้นสิเป็นมันพวงเพชรปนมาเนาะครับเห็นว่าพวงเพชรสิยืนระยะได้โดนเติบอยู่เนาะครับ ส่ำใดส่ำหนึ่งเพิ่นสิบ่เป็นแต่ว่าพวกนี้มันก้านแดงนี่เป็นครับนี่นี่ นะครับ ซูมเบิ่งก็เห็นเป็นตัวแดงๆนี่ครับเป็นตัวไล่นะครับติดเสื้อผ้านี่ครับนี่ติดเสื้อผ้า แห้งแล้งหลายพี่น้อง ทางใดฝนตกก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ อันนี้ผมก็รออยู่ครับนี่รอว่าสิตกมื้อใดก็บ่ตกมื้อคืนนี่ก็ ตกปอกแปกปอกแปกมาก็ว่ามัน เนี่ยดินก็บ่ไหลย้อนเนาะครับ ถ้า ตกมานี่ก็คือว่า ส่ำกันล่ะครับกับ <laughs> คนถูกเลขเนาะผมว่าเนาะอารมณ์สิเหมือนกับคนถูกเลขนั่นแหละครับถ้าฝนตกมาใส่เพิ่นเนาะครับ เอ่อแล้งหลายก็ได้ประมาณนี้ล่ะมันเนาะครับสองเดือนสามเดือนแล้วเนาะครับ แต่ว่าหม้องใดที่มันอุดมสมบูรณ์ก็งามนะครับ ถ้าแปลงนี้สภาพดินค่อนข้างแห้งครับ เอาก็ได้แตะรอนั่นแหละครับพี่น้อง ถ้าฝนมาเร็วก็คงสิรอดเนาะครับถ้าฝนบ่มาเร็วก็จำเป็นล่ะครับ แต่ว่า เว้าเรื่องว่าตายเพิ่นก็สิบ่ตายดอกครับเพิ่นสิยืนระยะได้โดนอยู่แต่ว่า การลงหัว การสร้างต้นสร้างหัวก็สิบ่ดีคือ คือปกติเนาะครับ ว่าง่ายๆว่าเพิ่นได้รั้งแล้ว เพิ่นได้เสียศูนย์แล้วว่าง่ายๆจั่งซั้นล่ะครับ การทำมันสำปะหลังหน้าแล้งก็ ยากเติบเนาะพี่น้องถ้าฝนบ่มาเร็ว ป่าป่ามันใหญ่ข้างๆก็เป็นแล้วครับเป็นเกือบหมดเลยเนาะครับ ก็เลยลามมาใส่นี่ล่ะ สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องนะครับ สำหรับเพลี้ยไฟไรแดงหน้าแล้งจั่งซี้ก็เป็นของเพิ่นของคู่กันกับมันสำปะหลังอยู่แล้วเนาะครับ ขอบคุณหลายๆเนาะครับพี่น้องที่รับชมเนาะครับผม ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ